เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่า จะมีนักปรัชญาหนุ่มคนหนึ่งที่เขียนหนังสือแค่เล่มเดียว แต่มีเป้าหมายเพื่อจะรื้อทิ้งแนวคิดทางปรัชญาที่สั่งสมกันมาเป็นร้อยๆปี ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่นี่แหละครับคือเรื่องราวของ A J Ayer ใช่ครับ ฟังไม่ผิดอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง ตอนที่อัลเฟรดจูสเอเยอร์ตีพิมพ์หนังสือที่ชื่อว่า ภาษา ความจริงและตรรกะ ซึ่งเป็นผลงานที่ทำให้เขาดังเป็นพลุแตก แล้วก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงอย่างร้อนแรงในเวลาเดียวกันเลย และประเด็นที่มันโอ้โหพีคที่สุดของเขาคืออะไรนั่นเหรอครับ เขาบอกว่าปรัชญาสาขาหลักๆ เลยนะ ทั้งอภิปรัชญา จริยศาสตร์ หรือแม้กระทั่งเทววิทยาเนี่ย ทั้งหมดนี้มันตั้งอยู่บนประโยคที่ว่ากันตรงๆเลยนะ ไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง เอาละแล้วใครกันล่ะครับ ไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้ที่กล้าออกมาท้าทายวงการปรัชญาทั้งวงการขนาดนี้เนี่ย มาทำความรู้จักเขากันหน่อยดีกว่า คือตัวตนของเอเยอร์เนี่ยมันซับซ้อนมากเลยนะ เขาเป็นนักวิชาการที่เก่งมากๆ ฉลาดเป็นกรด แถมยังชอบการแข่งขันเป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าแบบสุดโต่งเลย แต่เชื่อไหมครับว่าลึกๆแล้ว เขาเคยสารภาพว่าอยากเป็นนักเต้นแท็บมากกว่าเป็นนักปรัชญาซะอีก นี่แหละครับความน่าสนใจในตัวตนของเขา แต่ว่าไอเดียสุดขั้วพวกนี้มันมาจากไหนล่ะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยเนี่ยมันมาจากการเดินทางสั้นๆ ไปที่ออสเตรียครับ ที่นั่นแหละที่มอบอาวุธทางความคิดให้เขา คือในเวลาแค่ไม่กี่ปีเองนะครับ ลองดูสิ จากนักศึกษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยเขาก็พุ่งพรวดขึ้นมากลายเป็นตัวท็อป เป็นกระบอกเสียงสำคัญในอังกฤษของกลุ่มนักคิดปฏิวัติกลุ่มใหม่ที่เรียกกันว่า Vienna Circle เลย แล้วไออาวุธที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อืม จะว่าไปมันก็เหมือนกับเครื่องตรวจจับความหมายทางปรัชญาเลยล่ะครับ เป็นเครื่องมือง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก ที่เขาใช้รื้อปรัชญาแบบดั้งเดิม วิธีทดสอบของเขานะครับ ง่ายมาก ลองนึกตามนะครับ หยิบประโยคอะไรก็ได้ขึ้นมา แล้วถามคำถามเดียวเลยว่า ประโยคนี้เนี่ยเราพิสูจน์มันด้วยประสบการณ์ตรงๆ หรือการสังเกตได้ไหม ถ้าคำตอบคือ ได้ ประโยคนั้นก็มีความหมาย แต่ถ้าไม่ได้ด่ะสำหรับเอเยนแล้ว จบเลยครับ มันก็เป็นแค่เรื่องไร้สาระ โอเค ทีนี้มาดูชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของมันหน่อย สิ่งนี้แหละครับที่เรียกว่าหลักการพิสูจน์ยืนยันได้หรือ verification principle คือไอเดียมันมีอยู่ว่าประโยคที่มีความหมายจริงๆเนี่ยนะ มีอยู่แค่ สอง แบบเท่านั้นครับ แบบแรกคือเป็นจริงในตัวเองโดยนิยาม อย่างเช่น คนโสดคือคนที่ยังไม่แต่งงาน อันนี้ชัดเจน กับแบบที่ สอง คือต้องพิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์ในโลกความเป็นจริง แล้วพอเอาหลักการนี้มาใช้เท่านั้นแหละครับ โอ้โห แนวคิดทางอภิปรัชญาหรือเทววิทยาที่พูดกันมาเป็นร้อยเป็นพันปีเนี่ยพังครืนลงมาเลย ข้อความอย่างพระเจ้ามีอยู่จริง หรือวิญญาณเป็นอมตะเนี่ยกลายเป็นเรื่องไร้ความหมายไปเลย เพราะอะไรน่ะเหรอครับ ก็เพราะว่าเราพิสูจน์มันด้วยตาด้วยประสบการณ์ตรงๆ ไม่ได้เลยนะสิ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องที่มันพีคที่สุดแล้วก็เป็นประเด็นถกเถียงกันมากที่สุดเลยเนี่ย มันคือตอนที่เอเยเอาหลักการนี้ไปจับกับเรื่องของศีลธรรม เรื่องความผิดชอบชั่วดีของเรานี่แหละครับ ทีนี้ลองมาดูทฤษฎีที่ชื่อว่าอารมณ์นิยมหรือ emotivism ของ Ayer กัน มันเปลี่ยนมุมมองเรื่องศีลธรรมไปเลยนะครับ เขาบอกว่าเวลาเราพูดอะไรเกี่ยวกับศีลธรรมเนี่ย มันไม่ใช่การบอกข้อเท็จจริง แต่เป็นการแสดงความรู้สึกล้วนๆเลย อย่างประโยคที่ว่าการลักขโมยเป็นสิ่งผิด จริง ๆ แล้วมันก็เหมือนกับเราพูดว่า เฮ้ย ขโมยของเหรอ แย่มาก ไม่ชอบเลย แล้วก็อยากให้คนอื่นรู้สึกแบบเดียวกัน ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยนะครับ ในโลกของ A.Ayer เนี่ย มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความจริงทางศีลธรรมอยู่จริง ไม่มีถูกผิดแบบตายตัว มีแต่ปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเราต่อการกระทำต่างๆ เท่านั้น เพราะฉะนั้นการเถียงกันเรื่องถูกผิดเนี่ย มันไม่ใช่การหาความจริง แต่เป็นการปะทะกันของอารมณ์ล้วนๆเลย ถึงแม้ว่าไอเดียของเขาจะโอ้โห สั่นสะเทือนวงการขนาดนั้นนะครับ แต่หลังจากนั้นเอเยอร์ก็มีเส้นทางอาชีพที่รุ่งโรจน์มาก แล้วก็กลายเป็นปัญญาชนคนสำคัญของสังคมไปเลย ขนาดไหนล่ะครับ คือขนาดที่ว่าเพื่อนๆนักปรัชญาด้วยกัน แม้แต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับเขาเลยนะ ก็ยังต้องยอมรับในความสามารถของเขา ถึงกับบอกว่าผลงานของเขาเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าเบอร์ทรานด์รัสเซลเลย ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยโอ้โห ถือเป็นคำชมที่สูงสุดแล้วล่ะครับ แล้วชีวิตของเขาก็ไม่ได้มีแค่เรื่องปรัชญานะครับ เขามีหลายบทบาทมาก เป็นทั้งศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยชั้นนำ เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองในสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นพิธีกรรายการทีวี แถมยังเป็นแกนนำในการรณรงค์เพื่อสิทธิมนุษยชนอีกด้วย แต่สุดท้ายแล้วถ้าจะถามว่ามรดกที่สำคัญที่สุดของเขาคืออะไร ก็อาจจะเป็นความสามารถที่หาตัวจับได้ยากของเขานี่แหละครับ ความสามารถในการย่อยเรื่องที่มันซับซ้อนมากๆ ให้กลายเป็นภาษาที่มันเรียบง่าย คมคายแล้วทุกคนก็เข้าถึงได้ และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่สะท้อนแรงสั่นสะเทือนของเอเยอร์ที่มีต่อวงการปรัชญามาจนถึงทุกวันนี้ ก็คือ ถ้าเรื่องศีลธรรมมันเป็นแค่การแสดงออกทางอารมณ์จริง ๆ แล้วการถกเถียงกันเรื่องผิดชอบชั่วดีอย่างมีเหตุมีผล มันจะมีอยู่จริงได้ยังไงล่ะครับ